ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์มแชนแนลจ้า หลังจากที่เฮานึ่งแล้วจ้ะ ที่เฮ็ดให้เบิ่งคลิปก่อนจ้ะ คลิปนี้ตอนนี้นึ่งสุกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ให้น้ำมันเหลืองอ้อยๆ ออกมาประมาณนี้เลยจ้ะ น้ำออกมา เวลาเฮานึ่ง นี่ น้ำเหลืองอ้อยๆ ออกมาประมาณนี้ แสดงว่าใช้ได้จ้ะ เก็บไว้เลย ได้เป็นปีบ่มีเน่าเด้อจ้ะ ได้ทานเทื่อเดียวจ้ะ ทานหมดแล้ว ทานอ่อนลงหมดแล้วนี่ แล้วก็เก็บไว้ได้แล้ว มันจะออกน้ำเหลืองอ้อยๆ สิละจ้ะ เก็บไว้เป็นปี บ่ต้องไปต้มยากเลยจ้ะ ถ้ามันเจือหลายมันเน่าจ้ะ เก็บขวบปีบ่ได้ มันจะสุกแล้วนะจ้ะ ที่ขาวๆ เดี๋ยวเฮาห้อยไปโดนไปมันก็จะเหลืองเองจ้ะ แล้วสิพาไปเบิ่งที่ไอ้ห้อยไว้แล้วจ้ะ ฝานไว้เลย ซึ่งเป็นอันป่องมัน ปาดเป็นท่อนนี่แหนงมันจ้ะ เอามานึ่งใส่นำกันกับพวกแหนงมัน ท่อนมัน เห็นบ่ ออกมาน้ำเหลืองอ้อยๆ แสดงว่าใช้ได้เลยจ้ะ ไว้มันเย็นมันนี่ก็ ถุงมาท่อนจ้ะ ซ้อนถุง ซ้อนถุงแล้วก็มัดห้อยจ้ะ มันเย็นก่อนจั่งซ้อนถุงเด้อจ้ะ อัดไว้หน้าแล้งเฮาก็ไว้กิน ยามมันหมดหน้าฝนแล้วจ้ะ หน้าฝนมันหน่อไม้มันออกหลาย เฮาก็อัดถุงไว้จ้ะ นี่ ทุบแกง ทุบซุป ทุบหยังก็ได้หมดแล้วแต่ผู้มักนี่ แต่ว่าเนาะ แหนงน้อยนี่ละแกงแซ่บจ้ะ ลูกค้ามักขนาดจะแกงขายนี่จ้ะ เที่ยก็เฮ็ดกับข้าวไปขายนำ นี่ สีดาบ่ทันได้ออกหลาย เฮาก็ขายกับข้าว เฮ็ดแกง เฮ็ดของไปขายจ้ะ มันก็ได้ขายดีจ้ะ แกงหน่อไม้ ตำแจ่ว เอาทุกอย่างจ้ะ เฮาเฮ็ดแต่สวนฝรั่งแนวเดียว ฝรั่งยามฝรั่งบ่ออก เฮาก็ต้องเฮ็ดแนวอื่นไปนำ เดี๋ยวนี้กำลังห่อฝรั่งคือกันจ้ะ ห่อหมากฝรั่งหมากสีดาเฮาน่ะจ้ะ เฮ็ดสวนเฮ็ดหลายๆ อย่างจ้ะ ผสมผสาน บ่ได้แนวหนึ่งเฮาก็ได้แนวหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เงินทองบ่อึดใช้ บ่ขาดตีนขาดมือจ้ะ ไปคราวเดียวตลาดบ่อึด ขายกับข้าวก็ได้แล้ว 700-800 แล้วจ้ะ มื้อเดียวเฮ็ดไปขาย ก็ได้เงินใช้ย้อนจ้ะ ขายคู่มื้อแฮ่งได้ดี อันนี้เฮาก็ไปแต่ยามเฮาว่าง เฮาก็จั่งไป นี่ก็คาเฮ็ดนำสวนจ้ะ ห่อหมากสีดาเป็นหลัก ยามเฮาว่างเฮาก็หลีกเวลาไปขาย มีตลาดนัดนำบ้าน ตลาดเช้าก็เฮ็ดกับข้าวลงขายจ้ะ ขายดีจ้ะ เนี่ย หน่อไม้เฮานึ่งไว้เลย ไป สิพาไปเบิ่งที่เฮานึ่งไว้แล้วจ้ะ อยู่ในบ้าน อันนี้นึ่งอยู่นอกบ้านจ้ะ อันนี้อยู่บ้านเด้อจ้ะ บ่ได้อยู่ท่ง แล้วเตาอยู่ข้างนอกบ้านจ้ะ เตาอยู่ข้างนอกบ้าน อยู่ในบ้าน เตาอยู่ข้างนอก เฮ็ดข้างนอกนำ ข้างในนำจ้ะ ดูบรรยากาศหน้าบ้าน มีสวนผักสวนครัวคือกันเด้อจ้ะ อยู่บ้านก็ได้ หลังบ้านก็มีผักเม็ก ผักอันข่า แล้วก็เก็บขายจ้ะ ขายทุกอย่าง ข่า คนบ้านข้างเพิ่นก็ปลูกผักคือกัน ผักขา ผักอันยอดลูกบวบ เพิ่นก็ได้เก็บขาย ส่งแม่ค้านำบ้านจ้ะ ไป พาเข้าไปเบิ่ง อย่าฟ้าวปิดหมุนหนีเด้อจ้ะเด้อ มาดูน้องส้มกันจ้ะ บรรยากาศอยู่ในบ้านจ้ะ นี่ที่เฮาอัดถุงไว้แล้ว เห็นบ่ อันนี้ปีกายนี่จ้ะ นี่ปีกายนี่ยังบ่ทันเน่าเด้อ ยังบ่ทันหมด หน่อไม้ก็ออกมา นี่จ้ะ ทยอยกินก่อนไปนำ เฮ็ดทำบุญไปพร้อม มันได้หลายจ้ะ นี่ก็อัดใหม่ นี่กำลังเริ่มได้หลายถุงแล้ว นี่ล่ะจ้ะ อัดไว้แล้ว ใส่ถุงอัดแล้ว นี่ให้โดนไปมันก็เหลืองห้อยๆ ใหม่ๆ บ่ทันเหลือง ใส่ได้ บ่ได้เฮ็ดฮาวใหญ่ไปจ้ะ พื้นที่มันแคบก็เลยห้อยเป็นพวงไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ มันก็บ่เน่าจ้ะ ถ้ามีพื้นที่หลายก็ห้อยไปเด้อจ้ะ ที่พื้นที่มันแคบ สถานที่มันแคบ เห็นบ่จ้ะ ขาวๆ เพียงแต่ว่าน้ำมันออกทางใต้แล้วเหลืองห้อยๆ เฮามาห้อยไว้แล้วมันก็เหลืองเองจ้ะ ถ้ามันสุกหลายมันสิเน่านี่ เห็นบ่ ขวบปีจนว่าฮอดหน้าฝนยังบ่เน่าจ้ะ เนี่ย บอกไปหลายคนเนาะ ไทบ้านก็ได้เฮ็ด พื้นที่มันแคบจ้ะนี่มาตั้งตู้กับข้าวก็ห้อยไว้เลย สถานที่มันแคบ ทางนี้ก็ทางครัว ทางเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะ นั่นก็เลยห้อย เป็นพวงไว้จั่งซั้นล่ะจ้ะ เพิ่นก็บ่เป็นหยังจ้ะ ข้างตู้ ของหลายๆ พี่น้องเอ้ย บ่มีแนวเอา บ่มีแนวถิ่มจ้ะ ของใช้ของสอยเฮานี่ละ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้า กดไลค์กดติดตามให้ด้วยจ้า คลิปนี้มีประโยชน์จ้า สวัสดีจ้า